เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
เอส ยู วี นะครับไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับคันเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับ เก้า แบบ เก้า คัน เก้า สไตล์นะครับรถสวยๆ ทั้งนั้นนะครับมี warranty ให้ทุกคันนะครับ แล้วก็เป็นราคาโปรโมชั่นทุกคันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับบอกเลยว่า ทางโชว์รูมรถทางโชว์รูมรถบ้านชวลิตนะครับ เรามีแคมเปญนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะราคาหนึ่งปี สามหมื่นกิโลนะครับ แล้วก็ รถแต่ละคันบอกเลยว่าคัดสรรมาโดย พี่ชวลิตวานิชธนานันท์นะครับ ตรวจสอบรถทุกคันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีก็ไม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมซากทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางใดทั้งสิ้นนะครับโอนที่ขนส่งได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเริ่มต้นคันแรกเลยดีกว่านะฮะคันนี้บอกเลยว่าโคตรน่าใช้นะครับมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์โอ้โหน้อยจังเลยนะฮะแสนโลเท่านั้นนะฮะไมล์หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่ารถสวยมากๆนะฮะ ราคานะครับนะฮะราคาตั้งไว้แปดแสนกว่าเลยนะครับวันนี้พี่ชลินไม่ขายนะครับเราขายโปรโมชั่นพิเศษเลยครับเหลือแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทสีดำเงาแวบรอบคันเลยนะฮะนะฮะใครอยากไปไหนไปทางนั้นเลยนะครับเงาเงาเลยนะครับดูตามกันไปเลยนะครับรถสวยๆอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับ คันนี้นะครับพี่ชลิตรับประกันให้เลยครับหนึ่งปี สามหมื่น โลนะครับเครื่องเกียร์เป็นปัญหาเข้าศูนย์มิตซูบิชิได้ทั่วประเทศ โอ้โหส่องกันไปเลยฮะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับสบายเลยนะฮะ เบาะหลังนี่ก็พับได้นะครับพับไปพับไปเลยอ๋อต้องต้องเอาตรงกลางออกก่อนนะฮะ ส่องไปเลยฮะ น็อตน็อตนะฮะไม่มีขยับแกะแงะแคะใดทั้งสิ้นนะครับซอกเซอร์ซ้ายขวาเดิมขออนุญาตไม่สตาร์ทรถนะครับพอดีอยู่ชั้นสองนะครับ นะฮะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องควันรถนะครับเพราะว่าข้างบนรถดีเซล แทบทั้งนั้นนะฮะเบนซินมีน้อยมากนะครับเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับใครอยากได้นะครับราคานี้บอกเลยว่าสุดพิเศษนะครับเหลือแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทมิตซูบิชิมิตซูบิชิปาเจโร่ สองจุดสี่ จี ที ไม่แค่แสนโลเองฮะได้สีดำด้วยนะครับได้สีดำนะฮะ รถสวยมากภายในกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ กิ๊บกิ๊บเลยเบาะหนังทั้งลำทั้งคัน ของดีเกรดเอนะฮะมีคุณภาพต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับอ่าส่องกันไปนะครับ ดูเลยครับอ่าใครอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ส่องกันไปเลยให้ให้ดูสดๆเลยนะครับเบาะเบอร์ไม่มีขาด ช้ำปีแตกเลยทั้งสิ้นนะครับสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ได้แม็กด้วยนะครับ ได้แม็กเออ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  ขอบเท่าไหร่เนาะ คันนี้นะฮะเป็นล้อแม็ก Bridgestone ส่องกันไปเลยส่องกันไปเลย รถคันนี้โครงสร้างเดิมสนิทนะครับอ่ะส่องกันไปนะฮะส่องกันไปนะคันนี้เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ แล้วนะครับ ส่องกันฮะน็อตน็อตเดิมนะครับไม่มีขันแกะแงะแคะใดทั้งสิ้นนะครับมิตซูบิชิมิตซูบิชิปาเจโร่หนึ่ง สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนกิโลนะฮะหนึ่งแสนกิโลเท่านั้นฮะได้สีดำเงาตาแตกเลยนะฮะลดราคาสุดพิเศษนะครับเหลือแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทได้ปี สิบแปด เลยนะครับเป็นตัวท็อปเลยครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเอาละครับคู่แข่งเขาคันต่อไปนะครับ กับเจ้า Isuzu Mu X Isuzu Mu X นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็น หนึ่งจุดเก้า ซี ดี นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย โหประหยัดน้ำมันมาก ที่สำคัญนะฮะต่อภาษีถูกมากนะครับไม่เท่าไหร่เองพันกว่าบาทเองนะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ฮะนะครับต่อภาษีถูกมากเป็นเครื่องดีเซลนะครับแต่เป็น หนึ่งจุดเก้า ซี ดี จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับปี สิบเจ็ด นะครับราคาที่ตั้งไว้ตอนนี้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ริมไม่ขายนะครับขายเท่ากันไปเลยนะฮะ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสองคันนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับ Isuzu Mu X นะครับ หนึ่งจุดเก้า ซี ดี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าโคตรประหยัดเลยนะครับ นะฮะเป็นรถ ต้นๆนะครับ Isuzu ต้นๆของประเทศเกี่ยวกับเรื่องของดีเซลนะครับไปครบรอบ หกสิบ ปีนะครับตัวนี้เป็นรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยนะครับ ส่องกันไปเลยโอ้นี่เจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะฮะนี่คันอันนี้พับไว้อยู่นะฮะอันนี้พับไว้อยู่ นะครับรถสวยมากนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับนะเบาะผ้าก็มีข้อดีคือนั่งสบายก้นนะครับนั่งสบายก้นไม่เมื่อยนะฮะดูน็อตเลยฮะไม่มีตะบันนะฮะไม่มีแคะแงะมาใดๆทั้งสิ้นนะครับนะครับส่องกันไปเลยนะฮะ MU-X นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับราคาพิเศษไปเลยครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแถมให้เลยนะครับสองคันนี้ครับเมื่อกี้อีกคันหนึ่งปาเจโร่นะครับสองคันนี้รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์หนึ่งปี สามหมื่น กิโลนะครับเข้าศูนย์ของใครของมันได้เลยดูฮะภายใน วิงวิงเลยนะครับเรียบร้อยมากนะครับไม่มีขาดเปื่อยลอกเปาะเปิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องพันเก้าต่อภาษี ต่อภาษีถูกมากๆนะฮะพันกว่าบาทเองฮะเครื่องพันเก้าเหมือนเราต่อเครื่องพันเก้าร้อยซีซีอะครับนะฮะแต่คันนี้มันมีเทอร์โบแอบแฝงนะครับมันทำให้การขับเคลื่อนของตัวดีเซลนั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับเดิมสนิทเป็น ดี ดี ไอ นะครับ Isuzu เป็นเครื่องใหม่แล้วครับ หนึ่งจุดเก้า ซี ดี คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครมาก่อนได้เลยได้ก่อนเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เอากันไปเลยนะฮะ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ดูฮะซอกเซิร์กน็อตเนิร์ดอยู่เดิมๆหมดไม่มีตะบันแกะแงะแคะนะครับรถทุกคันที่โชว์รูมรถบ้านคุณชลิตนะครับตรวจสอบโดยพี่ชลิตวานิธนันนันวานิธนันนันนะครับกระบี่มือหนึ่งยุโรปมือสองนะครับผ่านสายตาเขาแน่นอนนะครับ รีบเลยนะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าราคานี้พี่ชลิตก็ไม่ค่อยได้ลดสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า รถตัวนี้มันเป็นรถที่ราคาก็สูงอยู่นะครับเขาก็คือ Isuzu นะครับใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับกับเจ้า Isuzu หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ตัวนี้นะครับราคา หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเจ้าเชฟโรเลต แคปติว่านะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกจากประเทศไทยเรานะครับ เชฟโรเลตแคปติว่านะครับคันนี้นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับโทษทีครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขโอ้โหเลขไมล์ สี่หมื่น กิโล สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับที่เมืองไทยโอเคครับเพราะอาจจะออกจากประเทศไทยแล้วไปแล้วแต่เมืองนอกขายดีมากนะครับเชฟโรเลตถามว่าอะไรหาที่ไหนนะครับ เมื่อก่อนเพื่อนผมอยู่เชฟโรเลตนะครับเขาเป็นช่างอยู่เขาบอกว่าช่างเชฟโรเลตออกมาเปิดเองทั่วประเทศเลยนะครับราคาที่ตั้งไว้ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่ชลิตไม่ขายแล้วนะครับ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเราหั่นราคาพิเศษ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 รีบเลยนะครับราคานี้รีบเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้รีบคว้านะครับก่อนที่จะเสียโอกาสนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Chevrolet Captiva หนึ่งจุดห้า แอล เอส ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลรอบคันเลย รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับเพราะไมล์มันน้อยและปีก็สูงนะครับเป็นค่ายเชฟโรเลตนะครับบางคนก็กลัวนะครับว่าซื้อไปจะมีอะไรแล้วนะฮะแต่ย้ำก่อนนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับขายสดเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับขายสดเท่านั้นนะครับเป็นรถห้าที่นั่งคันนี้ก็เป็นคันที่ เบิ่มเทิมอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ใช่เล็กๆนะฮะ พอๆกับ ซี อาร์ วี นะครับใหญ่กว่า เอช อาร์ วี นะครับดูเลยฮะน็อตน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับเพราะเราซื้อรถเนี่ยเราดูโครงสร้างของรถเป็นหลักนะครับ พรีเมียมเกรด เอ มีคุณภาพต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะจ๊ะ ดูกันเลยส่องไปภายในเลยฮะคันนี้ภายในเรียบร้อยมากนะครับมีจอทัชสกรีนนะครับน่าจะประมาณสิบนิ้วครับเริ่มเทิมเลยนะแปะอยู่ตรงกลางคอนโซล นะครับ ภายในนี่สะอาดมากฮะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าด้ายขาวนะครับ อ่าแล้วก็ส่องดูตรงเพดานหน่อยฮะเดลนะฮะเพดานสะอาดมากนะฮะเพดานสะอาดมาก มาเร็วนะครับมาก่อนได้ก่อนครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายสดอย่างเดียวนะครับขายสดอย่างเดียวนะครับคันนี้ อยากได้ก็รีบทักมาเลยนะครับกับเจนจัดให้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ นะฮะโชว์รูมของเรานะครับอยู่ที่นครปฐมนะครับย้ำว่าอยู่ที่นครปฐมนะครับพุทธมณฑลสายห้านะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาหรือปักหมุดมาเลยครับ Chawalit Car นะครับ Chawalit Car หรือถ้ากดแล้วหาไม่เจอก็ปักพิมพ์มาเลยครับโลตัสศาลายานะครับมันจะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ส่องกันไปเลยฮะภายในสะอาดสะอ้านนะครับเบาะผ้าเรียบร้อยไม่มีปีพี่สุริเขาชอบรถ standard เดิมๆนะครับออกจากโรงงานมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะห้องโดยสารนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ น็อตเดิร์ก็ไม่มีขยับเช่นกันนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับสีขาวเงาจั่วนะครับเครื่องยนต์เชฟโรเลตโอ้โห แห้งๆแน่นๆเลยนะครับรถขับดีนะฮะผมขับบ่อยนะคันนี้ขับดีมากนะครับรีบเลยนะครับเราขายสดนะครับช่วงนาทีทอง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เชฟโรเลตแคปติว่าสีนวลคันนี้ไปใช้กันเลยนะฮะโอเคนะครับคันไหนต่อดีครับสุดของรุ่นแล้วนะครับย้ำว่าเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเป็นเครื่องดีเซล นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับอืมปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลราคาตั้งไว้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่าโปรโมชั่นสุดล้ำสุดคุ้มพี่ชวลิตก็หั่นมาหาคามาให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกราคาอีกนะครับคันนี้บอกก่อนว่าคันนี้เป็น ซี วี หนึ่งจุดหก อี แอล โฟร์ วี ได นะครับ Navigator เป็น Navigator ท็อปสุดป้ายแดงล้านเจ็ดนะครับป้ายแดงล้านเจ็ด นะฮะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายพี่ชวลิตก็หั่นราคาปั้งเลยนะฮะเหลือแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์อย่าลืมนะฮะป้ายแดงล้านเจ็ดนี่เงินหายไปหนึ่งล้านบาทลูกค้าเก่าเขาทิ้งเงินหนึ่งล้านบาทไปแล้วนะครับวันนี้ราคาสุดพิเศษอยู่แค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็บอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ นะรถเจ็ดที่นั่ง เจ็ดที่นั่งนะครับนั่งสบายๆเลยนะฮะนั่งสบายๆเลย ดูเลยฮะดูเลยฮะคันนี้ก็เป็นไฟฟ้ารอบคันเหมือนกันนะครับ เป็นไฟฟ้ารอบคันรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายเราขายแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห อ่านะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะฮะ โอเค เป็นตัวใหญ่ของ Honda แล้วนะครับนะเบาะเบอร์นี้บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งลำทั้งเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ ข้างหน้าสวยงามมากจอเบอเริ่มเบล่าเลยครับ แอร์หลังอยู่ครบนะครับ multifunction อยู่ครบ ปุ่มแป้นอักขระต่างๆ ชัดเจนไม่มีลอกถลอกปอบเปิกนะจ๊ะ โหคุ้มมากนะฮะป้ายแดงล้านเจ็ดเหลือแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ตัวดีเซลท็อปสุด ก็ไม่รู้จะท็อปอะไรขนาดนี้ครับท็อปสุดๆแล้วนะครับ คอนโซลเป็นลายไม้ตัดคอนโซลสีดำโคตรสวยเลยนะครับหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับ เบาะหนัง ทั้งคันเลยนะฮะ ออปชั่นมาเต็มขนาดนี้นะครับ มันตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ เป็น โฟร์ wheel drive full time ด้วยนะครับ รถสวยฝุดๆเลยนะครับ รถสวยมาก คุณภาพเกรด A นะฮะ ที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ดูกันไปเลยฮะ ส่องกันยาวๆนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ส่องเลยฮะ ห้องโดยสารเดิมๆเลยนะฮะ หัวซุ้มหัวโช้คเดิมนะฮะ ห้องเครื่องเดิมนะครับ เป็นตัว ไอ ดี Tech นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะ ย้ำนะครับ ลืมบอกนะฮะ ย้ำว่าเป็นดีเซลนะครับ เป็นดีเซลนะครับ ป้ายแดงล้านเจ็ด นะฮะ ของดีมีคุณภาพต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ดูฮะ แห้งๆเลยครับ รถสวยมากครับ กับเจ้า Honda ซี อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี คันนี้นะครับ คันต่อมาเลยฮะ อันนี้ก็จะลดสเปคลงมานิดนึงนะครับ เป็น ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ คันนี้ สองจุดสี่ อี นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอดูนิดนึง ได้สีขาวด้วยนะครับ ได้สีขาว ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าคันนี้มันเจ็ดที่นั่งหรือห้าที่นั่งนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ยคนถามมาทั้งสองแบบนะครับ บางคนก็ชอบเจ็ดที่นั่ง บางคนก็ชอบห้าที่นั่งนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลย อ่ะ มาดูกันนะฮะ ซี ยู วี นะครับ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด เลยนะฮะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล แล้วบอกว่าคันนี้ เข้าศูนย์ทุกระยะแล้วขับโคตรดีเลย ขับดีมาก ดูไมล์เหมือนเยอะนะครับ ดูไมล์เหมือนเยอะ ตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ ดูไมล์เหมือนเยอะ แต่ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็เปลี่ยนตามระยะตลอดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ บอกว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มาตรงนั้น คันนี้เข้าศูนย์ตลอด ไมล์แสนแปดก็จริงนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ราคา ที่เราจะตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เราไม่ขายนะครับ พี่ชวลิตจะขายแค่ หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาที่ตั้งไว้ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท พี่ชวลิตไม่ขายนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ไม่ขาย ขายแค่ หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโล เข้าส่วน Honda ได้ทั่วประเทศ วนรอบรถเลย คันนี้ได้อะไร คันนี้ได้สีขาวนะครับ ได้สีขาวได้เจ็ดที่นั่ง นะครับ ได้สีขาวได้เจ็ดที่นั่ง นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะฮะ รถมือเดียวออกห้างเลยนะครับฝาหลังก็เป็นไฟฟ้า ตึ๊ดๆอ้าวเปิดโยมชนหน่อยแล้วนะเปิดมาแล้วนะไฟฟ้า นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับส่องกันไปเลยฮะส่องกันเข้าไปนะฮะ นะฮะ ส่องกันไปนะครับดูเลยภายในนะครับดู ตะคงตะเข็บนะครับอยู่ครบหมดเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะฮะนี่มีเครื่องมือแม่แรงนะครับพวกนี้จะมีพวกเอ่อที่จัมแบตนะครับเนี้ยจะเป็นที่จัมแบต อ่านี่จะเป็นที่จัมแบตเป็นอะไรด้วยนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งสามารถพับเบาะได้เลยนะฮะ วันนี้เหลือราคาครึ่งราคาเหลือแค่ หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทได้เจ็ดที่นั่งรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดและขับโคตรดีเลยนะฮะ ขับดีมากๆนะดูภายในเลยฮะปุ่มแป้นอักขระต่างๆชัดเจนไม่มีลอกนะฮะถึงแม้จะไม่เยอะขึ้นมานิดนึงแต่รถโคตรสวยเลยครับเนี่ยและได้สีขาวด้วยครับ ได้สีขาวแล้วหกแสนกว่าบาทเองนะครับหกแสนกว่าบาท ป้ายแดงแพงมากๆนะครับแอร์อยู่ครบนะฮะแอร์เย็นครบทั้งสามตัวเลยนะครับ รถน่าใช้มากๆนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับเพราะคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพราะเปลี่ยน ตามระยะมาหมดเลยนะครับ ได้มือเดียวด้วยนะครับ รถสวยมากนะครับ หกแสนสามหมื่นแปดพัน นี่คือ ซี ยู วี Gen ห้า นะครับผมถ้าลูกค้าเครดิตดีวันเดียวรู้เรื่องนะครับวันเดียวรู้เรื่องเลยนะครับแต่คันนี้ก็ต้องอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับถ้าไปต่างจังหวัดก็ต้องฝากเซ็นก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อ่าส่องกันห้องเครื่องเลยฮะห้องเครื่องเลยสวยๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะฮะ แห้งๆนะครับซุ้มหัวโช้คเดิมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ซี ยู วี นะครับ Gen ห้า สองจุดสี่ อี นะครับเป็นขับสองนะครับคันนี้เป็นขับสองนะครับเป็นขับสอง นะฮะ ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หนึ่งปี สามหมื่น กิโลเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศนะจ๊ะทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ไฮไลท์ คันข้างหน้าเรานี่เองนะครับบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยเลยนะครับ โคตรสวยเลยนะครับกับเจ้า Ford Everest นะครับ Ford Everest สองจุดสอง Titanium โอ้ย สองจุดสอง ไทยนี่บอกเลยว่าคันนี้ ไร้ที่ติ ไร้ที่ตินะครับสวยยันเงาสวยยันภายในสวยยันน็อต สวยทุกตรง Ford Ranger ไอ้ Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium สองจุดสอง Titanium นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้บอกแล้วว่าสวยทุกตรงใครมาแล้วเห็นแล้วไม่สวยนะครับ พี่ชลิตให้ปรับตังค์เลยมาปุ๊บชอบทุกคนนะครับกับเจ้า Ford Everest สองจุดสอง Titanium นะครับราคา หก หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พี่ชวลิตไม่ขายครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จาก หกหนึ่งเก้า นะครับ เลขไมล์แสนหนึ่งแสนสามหมื่นกิโลบอกว่าสวยทุกตรงไปชมกันเลยฮะ เห็นกล้องที่ส่งอยู่ตรงหน้าท่านไหมนะฮะทุกๆแพลตฟอร์ม ดูสีฮะมีสติกเกอร์รอบคันสีนี่เงาทะลุจอกันไปเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะฮะติดฟิล์มน่าจะเป็นเบอร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นฟิล์มใสนะครับ โชว์ภายในอลังการหล่อโคตรๆโอ้โหเจ็ดที่นั่งนะครับ คันหืมนึกว่ารถถังนะครับส่องกันไปเลยฮะส่องทุกซอกทุกซีกทุกอณูของรถ Ford Everest นะครับ เป็นรถยอดนิยมนะฮะบอกเลยฮะเป็นรถยอดนิยมคันหนึ่งเลยนะครับ เรื่องการขับขี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะเหนือกว่าแทบจะทุกยี่ห้อด้วยซ้ำนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีตะบันแกะแงะแคะนะครับ อ่าสันหลังซ้ายขวาเดิมๆหมดนะครับ รอยพับรอยหยักรอยเม็ดอาร์ตนะครับทะลุจอกันเลยทีเดียวคมกริบเลยนะครับ ดูภายในฮะโหภายในนี่ ไม่ต่างเลยจากภายนอกนะครับภายนอกก็โคตรหล่อโคตรสวยโคตรเงาโคตรแวบอยู่แล้ว ภายในนี่แม่งโคตรใหม่โคตรสะอาด โคตรเนี้ยบหรูหราสแลนด้ามาแลนด้วยนะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยฮะเบาะเบอร์ดูฮะตะคงตะเข็บ เลี่ยมไปหมดแล้วคนที่สวยจริงๆนะ แล้วที่สำคัญวงเล็บเลยที่สำคัญรถแม่งขับดีมากๆ รถมันขับดีมากๆนะฮะ Ford Everest ใครช้าอดนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โหเห็นแล้วก็อยากได้นะ Ford Everest สองจุดสอง Titanium นะครับ ไมล์แสนสามหมื่นกิโลนะครับ ซื้อสดไม่เสียแวตครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดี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 ฟรีดาวน์ได้นะครับ อ่ารถสวยๆ อยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับ รถสวยผมสวยจริงๆนะ ดูแม็กนะฮะแบกแม็กสองแม็กเลยสองแม็กเลยโหนี่แหละฮะ จุดขายด้วยนะครับ แม็กสวยมากๆนะฮะ ขายแค่ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับบอกแล้วใครมาก่อนได้ก่อน ที่จริงคันนี้มีคนจองนะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ หลุดจองมานะฮะ ใครมาเห็นไม่ใหม่นะนะฮะเอากะลามาเขกกระบาลผมได้เลยครับรถแม่งโคตรใหม่เลยนะ สวยมากแล้วรถขับดีมากๆนะครับ กับเจ้า Ford Everest สองจุดสอง Titanium ปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโล บอกเลยว่าคันนี้ใครแค่แม็กก็คุ้มแล้วฮะแม็กก็แสนหนึ่งแล้วนะครับแม็กก็ยางเป็นแสนแล้วนะครับ แล้วได้ความสวยทั้งภายนอกทั้งภายใน ไม่รู้จะติตรงไหนนะติไม่ได้ดีกว่าให้ลูกค้ามาติดีกว่านะครับมาชมแล้วมาติกันนี่รถคันนี้มันติตรงไหนนะฮะรถสวยทุกอนูเลยนะครับ น็อตเนิร์ดไม่เคยตะบันแกะแงะแคะทุกฝั่งทุกซอก ทุกซีกนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสามหมื่นกิโลนะครับเข้าศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศนะครับมา สองคันสุดท้ายใครไม่ชอบแม็ก ใครไม่ชอบแม็กมาทางนี้ฮะสีเดียวกันเลย ราคาเท่ากับคันเมื่อกี้นะครับราคาเท่ากันเลยกับเมื่อกี้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ คันนี้ปีสองพันโอ้ปีเดียวกันเลยฮะปีสองพันสิบหกนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับไมล์เขาเยอะกว่านิดเดียวนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลปีสองพันสิบหกนะครับ Ford Everest สองจุดสอง Titanium นะครับ สองจุดสอง Titanium ปีสองพันสิบหกนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลราคาเท่ากันเลยฮะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะฮะส่องไปเลยฮะล้อเดิมจากโรงงานเผื่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบล้อแม็กครับบอกดูวัยรุ่นไปดูแล้วเหมือนวัยรุ่นไม่กล้าขับกลัวจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้บอกเลยว่าคันนี้เป็นล้อแม็ก standard เดิมจากโรงงาน ที่สำคัญภายในคันนี้วิ้งมากนะครับ อย่าดูข้างหลังก่อนนะฮะ อ่า เปิดเลยฮะดูข้างหลังก่อนเลยครับโอ้โห คันนี้แจ่มเป็ดนะครับคันนี้ภายในเขาก็จะไม่เหมือนคันนู้นนะคันนี้จะเป็นสีดำนะครับดูดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะดุดันนะฮะดูห้องๆเลยนะครับนี่ฮะ รถสวยๆอยู่ตรงหน้าอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium นะครับ วิบวิบเลยนะฮะคันนี้วิบเลย สีนี่เงาทะลุจอจริงๆนะครับรถสีเดียวกันนะครับบอกเลยว่าสองคันนี้สวยมากหลับตาจิ้มคันไหนก็ได้ครับ อยากได้ล้อแม็กไปคันนู้นอยากได้ล้อ standard มาคันนี้นะฮะส่องไปเลยฮะสามแพลตฟอร์มอยากไปทางไหนก็ไปเลยฮะ ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะฮะส่องกันไปเลยฮะน็อตเนิเดิมนะฮะไม่มีตะบันแกะแง่แค้นะครับ ดูภายในฮะสวยงามมากๆนะฮะ ปุ่มเปิดแป้นตะกลางต่างๆไม่มี ลอกเตราะเปาะเปลือกอะไรทั้งสิ้นนะครับมีพรมกระดุมมาให้ เกียร์ออโต้ขับสบายๆนะครับเป็นขับสองนะครับคันนี้เป็นขับสองนะครับ สองจุดสอง ไทเทเนียม เออไหน ดุดันไม่เกรงใจใครกับ Ford Ren กับ Ford Everest สองจุดสอง ไทเทเนียมปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ บอกเลยว่าพี่ชลิตก็รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หนึ่งปี สามหมื่น กิโลเลยหนึ่งปี สามหมื่น กิโลนะครับเข้าศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศ อือหือส่องเข้าไปฮะภายในสวยมากครับคันนี้ที่จริงภายในไม่ต่างจากคันเมื่อกี้นะแต่คันนี้ตัวนี้จะเป็นดุดันหน่อยนะครับเพราะเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำนะครับมีตัดเทานะฮะเทาดำเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันมีสีสันนะครับมันไม่ดำล้วนนะฮะ พวกมือจับอะไรพวกนี้ก็เป็นสีเทานะฮะสีเทาดำเบาะดำทั้งหมดนะครับฟอร์ดได้ทั่วประเทศส่องกันไปนะฮะส่องไปฮะ ส่อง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 อ่ะส่องไปครับ ดูเลยเครื่องยนต์แห้งๆ เดิมสนิทจากโรงงานคันนี้ออกมาจากป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไมล์แค่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเองนะฮะหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเองปรับเข้าให้ เครดิตดี ฟรีดาวน์เหมือนเดิม ซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หอบเงินสู่ขอได้เลยนะครับ โอนได้ที่ขนส่ง ได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันสุดท้ายเป็นคัน signature ของข้างบนเลยนะครับ คันนี้แม่ง นางเอกเลยนะฮะ เมื่อกี้ Ford Ranger ล้อแม็กนั้นเป็นพระเอก เจอคันนี้เป็นนางเอกนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยฟิบฟิบนะฮะ สีขาวเงาแวบอยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับ กับ Ford Ranger Ford Everest นะฮะ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน นะฮะ สองจุดศูนย์ Trend ใช่ไหม สองจุดศูนย์ Trend นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เลขไมล์แปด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 หมื่นกิโล แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยมาก ได้สีขาวได้เครื่อง สองพัน รอบคันเลยดีกว่านะครับ โชว์เขาหน่อยสิ นางเอกข้างบนเนี้ย เมื่อกี้โชว์พระเอกไปแล้ววันนี้โชว์นางเอก ดูฮะ ล้อแม็กกับยางนี่ก็ปาไปเป็นแสนเหมือนกันครับปาไปเป็นแสนเหมือนกัน สองจุดศูนย์ Trend นะครับ แล้วก็ได้ปี สิบเก้า และอีกได้ไมล์ แปดหมื่น โอ้โห Ford Everest นะ อยากได้ก็ทักมานะครับ โชว์รูมรถบ้านชวลิตนะครับ คัดสรรจะรถคุณภาพ เกรด เอ มาให้ทุกๆท่านอยู่แล้วนะส่องกันไหมฮะเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน เจ็ดที่นั่งเหมือนกัน โอ้โหใหม่มากคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปโคตรคุ้มเลยได้สีขาวได้ไมล์แปดหมื่นได้ปีสิบเก้านะฮะ เอ๊ะ ไม่บอกราคาสักทีวะอ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะบอกราคาให้นะครับ ราคา Ford Everest สองจุดศูนย์ Trend คันนี้นะฮะ เราตั้งไว้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดเหรอ ลดสิครับ พี่ชวลิตก็ทำให้มาแล้วโปรโมชั่น มาก่อนได้ก่อนนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ไมล์แปดหมื่นโลได้ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็น Ford Everest สองจุดสอง สองจุดศูนย์ Trend นะครับ รถคันนี้สวยมาก ดูเลยฮะ ภายในนะฮะ วิบเลย ขับโคตรดีเลยนะครับ นางเอกของข้างบนคันนี้นะครับ เมื่อกี้โชว์พระเอกไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นนางเอกของข้างบนสีขาว เงาแวบ เงาแวบ โอ้โห อืมดูแม็กเลยฮะ สวยๆมาก แม็กแพงมากนะครับ ดูเลยฮะ น็อตเน็ตฝากระโปรงไม่มีตะบันแตกแง่แค่นะครับ อ่า ตัวแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะฮะ ซอกเดิมฝากระโปรงเดิม รถคันนี้เดิมๆนะฮะเปลี่ยนแม็กบางเดียวครับลูกค้าเปลี่ยนมาแสนหนึ่งฮะนะครับ อยากได้ไหมล่ะนะ นี่คือนางเอกของข้างบนเลยนะครับกับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Trend นะครับปี สองพันสิบเก้า เลย ย้ำไม่ แปดหมื่น กิโลย้ำไม่ แปดหมื่น กิโลนะครับ ซื้อสดไม่เสียแวตนะครับนะฮะซื้อสดไม่เสียแวตนะครับใครจัดไฟแนนซ์นะครับบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองนะฮะมือประมาณหมื่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับได้ปีสิบเก้าเครดิตนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินรถสักบาทใครชอบคันไหนจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ติดต่อกับเซลเจนจัดให้ไปได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะครับทางมานะครับทักมานะครับเพราะโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับมีแต่รถดีๆรถคุณภาพเกรด เอ มาให้ทุกท่านอยู่แล้วครับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับ